สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่เว็บ LSM99 กันนะฮะ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวเกมดีๆให้ทุกคนได้รู้จักกันเช่นเคยนะ เราจะมารีวิวเกมในค่ายของ Fun Gaming นะครับโอเคเราต้องเติมตังค์เข้าสู่ระบบก่อนเนาะ เราเล่นในงบ 2,000 เหมือนเดิมนะครับ เติมตังค์ไป เราจะมารีวิวเกมสล็อตดีๆให้ทุกคนได้รู้จักกันเช่นเคยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมารีวิวเกมนี้ครับผม Hong lou meng นะฮะโอ้โหน่าสนใจมากชื่อโอเคเราเข้ามาหน้าของเกม Hong lou meng นะฮะ เราจะมาดูรายละเอียดของเกมก่อนเนาะ โอเคนี่เป็นลาย bet นะ โอ้ยจะโทษ bet เยอะไปฮะลดหน่อย สัก45 บาทแล้วกัน โอเคนี่เป็นไมค์งานของเราเนาะโอเคนี่เป็นปุ่ม spin ปึ๊บ scatter อ๋อยัง โอเคเล่นต่อแล้วกัน ปึ๊บ25 บาทนะฮะ โอเค กด2ครั้งเพื่อได้ความไวเนาะปุ๊บข้ามไปเลยปุ๊บ กดไวไปปุ๊บ สุสาน โอเคให้ได้3มาถึงได้โบนัสเกมเนาะเมื่อกี้ ปุ๊บจอบไม่ได้จอบนะฮะ จอบฉูดโชว์ไปนะฮะ ค่อยๆกดไปให้ทุกคน เกมนี้เป็นเกมสล็อตแบบธีมแบบจีนๆนะมีต้นไม้เนี่ยกล้วยด่างมีกล้วยด่างด้วยฝั่งนี้เป็นซากุระ <laughs> ต่อไปฮะ ปึ๊บ25 บาท เฮ้ยสุสานมาเต็มเลย โอ้โห50 2ทีไป โอ้โห115 บาท เป็นสุสาน scatter โอ้ รอโบนัสเกมนะฮะ ปึ๊บโอ้ยสวน100 บาทเลยอย่างแจ๋ว ต่อไปฮะ scatter มา2อัน30ปึ๊บ โอเคได้อยู่ ต่อไปฮะ ดูธรรมชาติเพลินๆไป ดูธรรมชาติภายในเกมไปนะฮะมีแต่สวน50ปึ๊บ ข้างหลังก็จะเป็นฉากแบบผู้กันจีนนะมีศิลปะแบบจีน ต้นอะไรเนี่ย ซากุระ อ้าว big win ฮะ430โอเค ยอดเยี่ยม อ้าว big win อีกแล้ว2รอบติด เอ้า50ปึ๊บ โอ้โห ตัวละครเริ่มโผล่มานะตัวละคร ต่อไปฮะ เกือบไปแล้ว คือแบบเล่นเรื่อยๆเพลินๆเลยทุกคน เล่นยาวๆเลยนะอ้าว big win อีกแล้วโหโคตรบ่อย โอเควันนี้เราก็จะมารีวิวเกม Hong lou meng ประมาณนี้ครับก็เป็นเกมสล็อตที่น่าสนใจเกมหนึ่งนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์และก็ Subscribe นะครับสวัสดีครับ